สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งน่าใช้ 1 คันนะครับ MPV 7 ที่นั่งครับกับ TOYOTA WISH นะครับ 2.0 AUTO ปี 2004 นะครับน้ำมันล้วนนะครับคันนี้สภาพสวยๆนะครับรถอยู่ที่สุขสวัสดิ์ 26 นะครับกรุงเทพนะครับโทรเจรจาได้เลยครับไลน์อยู่นี่เบอร์โทรอยู่นี่นะครับรถเช็คมาทุกระบบนะครับไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบสีสันแบบนี้นะครับใครที่สนใจหารถ 7 ที่นั่งรถครอบครัวคันนี้ 189,000 บาทนะครับรถสวยสภาพดีมากๆใครชอบเช็คชมดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับสภาพภายในเรียกว่าใหม่มากครับดูแลมาอย่างดีครับ7ที่นั่งนะครับตัวนี้ลองชมเช็คดูรถทดลองขับด้วยครับรถสวยสภาพภายในงามๆครับก็เบาะแถว2ก็จะเป็นเบาะแยกนะครับเดินถึงข้างหลังได้นะครับแถวที่3สภาพโดยรวมคือรถสวยพร้อมใช้นะครับไม่ใช่รถชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรถเดิมทีนี้เป็นสีแดงเลือดหมูนะครับเจ้าของชอบก็เลยทำสีนะครับใครที่สนใจนะครับมีจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยนะครับสวยๆสภาพภายในเรียกว่าสไตล์นี้รถครอบครัวน่าใช้มากๆนะครับภายในสวยหรูมากๆครับแต่ทำสีสวยมาด้วยนะครับขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับจะทรงลงล้อมางามๆครับสไตล์คุณพ่อวัยจ้าบหน่อยนะครับคันนี้เครื่องเกียร์สมบูรณ์ทุกจุดครับใช้งานได้ทันทีใช้งานไปแล้วนะครับ 230,000 กิโลเมตรนะครับไม่แท้รับประกันนะครับโดยรวมรถใช้งานได้เลยครับเอกสารพร้อมโอนภาษีปีหน้าครับต่อมาให้เรียบร้อยจัดทรงทำสีมาสวยๆนะครับไม่ใช่รถชนหนักอัดต่อนะครับทำตามชอบนะครับฉะนั้นแจ้งมาชัดเจนครับถ้าใครชอบสนใจก็ไปเช็คไปชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับรับรองว่าโดนแน่นอนนะครับในราคานี้นะครับเจรจาต่อรองกันดูนะครับแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับนี่ครับจัดทรงมางามๆชุดแต่งรอบคันแบบนี้ล้อยางใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับสภาพโดยรวมต้องเรียกว่าสวยครับขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนี่ครับห้องเครื่องแล้วก็สีเดิมนะครับสีเดิมคือแดงเลือดหมูนะครับไม่มีชนหนักอัดต่อนะครับเดิมๆครับขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับตัวนี้อึดถึกทนครับเครื่องนี่อึดมากๆนะครับรถสวยโดยรวมเอาไปใช้งานได้เลยครับเอกสารพร้อมโอนคู่มือครบครับคันนี้ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับอยู่แถวสุขสวัสดิ์ 26 กรุงเทพนะครับไม่แท้ครับนี่ครับของแท้แน่นอนนะครับโดยรวมถือว่าสวยโดยรวมก็คือน่าใช้ครับผมมีตัวอย่างนะครับในความอเนกประสงค์ของรุ่นนี้มาให้ชมนะครับนี่ครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับก็จะเป็นรถสีดำที่เคยลงไว้นะครับก็เบาะจะพับได้นะครับความกว้างขวางก็มีพื้นที่อเนกประสงค์ค้าขายท่องเที่ยวปิกนิกจัดได้เลยครับภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ตัวสีแดงจะภายในดูใหม่กว่านี้นะครับผมนำตัวอย่างมาให้ชมนะครับจะได้เห็นภาพกว้างๆนะครับว่ามันสวยและความอเนกประสงค์มันมีได้ขนาดไหนนะครับฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็ชอบไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับรถสวยครับคันนี้ สำหรับภาพตัวอย่างก็มีมาให้ชมนิดหน่อยนะครับ จะได้ดูความอเนกประสงค์ของรุ่นนี้นะครับ เป็น MPV เป็น 7 ที่นั่งนะครับ ก็ช่วงล่างก็คล้ายรถเก๋งนะครับ มันจะต่างจากพวก SUV นะครับที่เป็นกระบะโดยรวมโดยแท้ แล้วก็มาทำปรับเป็นหลังคาเป็น 7 ที่นั่งนะครับ ฉะนั้นลองศึกษาหาข้อมูลดูก่อนก็ได้ครับ คันนี้เรียกว่าสวยภายในงามๆเลยครับ ก็ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เดินถึงข้างหลังได้มีพื้นรองมาเรียบๆหรูๆเลยครับ พื้นรองสวยๆทรงนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ที่แน่นอนก็คือรถสวยพร้อมใช้ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิก ที่กำลังเล็งหารถครอบครัวนะครับ 189,000 บาทเป็นเงินสดนะครับ ชอบใช่ชมเช็คเจรจาต่อรองนะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอ รวมถึงการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าชอบพร้อมจบนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ จัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ